อ่าโรงเย็นเข้าไม่ได้ครับพี่เขาเลยต้องทุบบ้าน เพื่อให้โรงเย็นเข้าได้ผมเชื่อแล้วครับ ผมเพิ่งเจอครับเคสแรกเนี่ยครับ ผมเพิ่งเจอจริงๆเนี่ย ลงทุนทุบบ้านเลยครับเพื่อเอาโรงเย็น เข้าบ้านให้ได้เพราะประตูก็เข้าไม่ได้ ดูนะครับโอ้พี่ๆเขามาช่วยกัน
ปิดยุนมา เนี่ย
นี่ อ่าที่ว่า คุณแม่เสียแล้วพี่ติดต่อใครไปครับ
ติดต่อพี่แป๊ะค่ะ
อ๋อพี่แป๊ะ
ค่ะ ติดต่อคนรู้จักกับพี่แป๊ะค่ะ
ของ
ขอเบอร์โทรเขา
อ๋อ
ให้เขาติดต่อพี่แป๊ะให้
ของ อ่าของโครงการบ้านหลังสุดท้าย
ใช่
นะครับ แล้ว ทีนี้ทางทาง ทางที่พี่ติดต่อไปนี่เขาเรียกมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมการมาส่งผู้เสียชีวิต
ไม่ ไม่เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ การจัดส่งฟรี
นะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่า
ขอบพระคุณ
ต้องขอบคุณท่านพระครูนะครับ
ค่ะขอบ
พระครู
ขอบพระคุณพระครูพระอาจารย์นะคะ วัดลาด
ประกอบธรรมนะครับอ่า
ประคองธรรม ที่จะทำโครงการ ให้ไอ้บ้านหลังสุดท้ายให้กับผู้ยากไร้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ